ทำเขาเรียกว่าโพลสำรวจหน่อยนะครับนะเกจิ เก่งอักขระยันต์ ท่านชอบรูปไหน นะเกจิเก่งอักขระยันต์ท่านชอบรูปไหน พิมพ์เลขได้เลย 1. พระอาจารย์วีรพลวัดตลิ่งชัน 2. พระอาจารย์แจ้วัดน้อม 3. พระอาจารย์เจี๊ยบวัดประชา 4. พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายฮะ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าท่านจับตา นะมองไว้ได้เกจิที่ผมเอ่ยนามมานะ น่าสนใจทีเดียว นะน่าสนใจทีเดียว นะท่านเตรียม นะเตรียมดูกันได้ นะเตรียมดูกันได้นะครับ ผมนะไล่เรียงอย่างนี้ก่อนนะครับ นะไปให้สุดหยุดที่หลวงพ่อเหินนะ เขาว่ากระแสจากหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวนะครับ ส่งให้แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไปแล้วพระเกร่งเจ้าสัวฉลุย ลุยกันเอาเองเลยตอนนี้ บอกแล้วว่าเล่นพระอย่ามัวแต่ตามพระเกจิกระแสนะครับออนไลน์อะไรก็เกิดขึ้นได้ชี้เป้าจับตา5รูป พระอาจารย์แจ้วัดน้อม พระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือ พระอาจารย์เจี๊ยบวัดประชา พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายพระอาจารย์วีรพลวัดตลิ่งชัน รูปไหนกันจะมาก่อนคัมภีร์นิวชี้ช่องไม่ผิดหวังเข้าเร็วถึงไวได้ตัง ในช่วงที่เขาชุลมุนท้าวเวสจังหวะดีฉีกทุเรียนกันเลยครับนะความหมายยังไงครับนะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่งนะอธิบายตรงนี้ให้ฟังนิดหนึ่ง นะช่วงนี้ ไม่ได้ชี้แนะนะช่วงนี้ชี้ช่อง นะช่วงนี้เนี่ยนะครับเกจิผมบอกว่าไม่มีเข็มทิศชี้ ไม่มีสื่อมาชี้แต่คัมภีร์นิวมาบอก คัมภีร์นิวมาบอกก็ผมบอกแล้วถ้าคัมภีร์นิวมีคนติดตามเป็นแสน ผมบอกวงการพระสนุก เพราะว่าเราจะกระจาย เกจิให้ท่านรับรู้ เกจิก็จะไม่กระจุก เซียนพระก็ไม่แห่ไปสร้างเกจิองค์เดียว คนเล่นก็ไม่แห่ไปเล่นเกจิองค์เดียว จะกระจายไป ทุกอย่างก็จะไปตาม แล้วพอถึงวันนั้นท่านรู้ไหมเล่นพระกันสนุกแล้วก็มีการหมุนเวียน เปลี่ยนผัน คนที่ชอบเกจิองค์นี้องค์นั้นองค์นู้นก็ไปตามสถานที่นั้นๆบูชาตามกลุ่มนั้นๆอันนี้สนุกแน่ สนุกแน่ผมบอกว่าตอนนี้นะคัมภีร์นิวยังนะ control แบบนั้นไม่ได้แต่เราก็ control นะให้ท่านติดตามพอได้แล้วนะครับนะพอได้แล้วอย่างหลวงพ่อเหินไม่น่าเชื่อ วันก่อนเราติดงานอยู่ที่โคราช งานหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์ ปรากฏว่าทางทีมผู้สร้าง เขามีฤกษ์ที่จะเททองของหลวงพ่อเหินพระกริ่ง ตรงกับวัน ที่เราติดงานอยู่ที่โคราช เขาเลยดูฤกษ์ใหม่ได้ฤกษ์ใหม่ นะ วันที่เราสะดวก ก็เลยได้มีโอกาสคัมภีร์นิวเลยมีโอกาสไปถ่ายทอดสดให้ท่านได้ดู ที่เพชรบูรณ์ ปรากฏว่างานเททอง พอถ่ายทอดสดออกไปมีคลิปออกไปอะไรออกไป พระกริ่งรุ่นนี้ยอดเต็มครับ ยอดเต็มครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับนะพระกริ่งเจ้าสัวฮะของหลวงพ่อเหิน แล้วผมบอกว่ายอดเต็มเนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากชาวจีน ผมบอกว่าพระเนี่ย การเปิดจองวัตถุมงคลผู้สร้าง จะมีปัญหาอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือเปิดจองแล้วยอดไม่วิ่งปวดหัวเครียด ประเด็นที่สองเปิดจองแล้วยอดวิ่งเครียดเพราะว่าไม่รู้จะเอายอดที่ไหนให้เขานี่คือสองประเด็น ที่ทำให้ผู้สร้างปวดหัว แต่ผู้สร้างของพระกริ่ง หลวงพ่อเหินปวดหัวเพราะไม่มียอด นี่คือเริ่มปวดหัวแล้วครับ นะปวดหัวแล้วนะครับเพราะว่าพอเปิดออกมายอดมันเต็มนะแล้วก็ทะลัก นี่คือผมบอกนะครับว่าเกจิที่คัมภีร์นิวนำเสนอเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรา นะทำให้เกจิดัง ไม่ใช่คัมภีร์นิวไปทำให้เกจิดังคัมภีร์นิวทำให้เกจิที่ดังอยู่แล้วได้มีโอกาส รู้กันมากขึ้นเราเป็นเพียงกระบอกเสียงให้คนได้รู้กันมากขึ้นเท่านั้นเอง นั้นเนี่ยขานะเกจิเหมือนระฆังเสียงดีผมนะคัมภีร์นิวเป็นคนทำหน้าที่ตีระฆังให้คนได้ยินเท่านั้น นั้นผมบอกว่าตอนนี้วันนี้ มีเซียนพระเก่าโทรศัพท์มาบอกว่า ถ้าอาจารย์อนุชาคุณแดงไปที่ไหน เกจิที่นั่นดังแน่นอนผมบอกว่าจริงเหรอปกติท่านดังอยู่แล้วนะเราเพียงแต่ไปนะประชาสัมพันธ์เท่านั้น แล้วอีกรูปหนึ่งนะที่เราจะประชาสัมพันธ์แล้วคงมีโอกาสได้ลุ้นกันละครับนะว่าคัมภีร์นิวนะจะทำให้ท่านได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นหรือไม่ กับเกจิโคราชอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวคอยติดตามนะคอยติดตามด้วยใจระทึกโดยพลันนะครับไล่เลียงนะครับมีหลายคนบอกว่าคัมภีร์นิวนำเสนอตั้งแต่ในยุคของหลวงพ่อพัดเมื่อปี 61 มาถึงยุคของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีน มาถึงยุคของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธระยองมาถึงยุคของหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลสระแก้วมาถึงยุคของหลวงปู่นินวรลาโพชลบุรีมาถึงยุคของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมามาถึงยุคของหลวงตาขึมนะวัดบ้านผักขะศรีสะเกษมาถึงยุคของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกาฬสินธุ์มาถึงยุคของหลวงพ่อแพ้ว นะ พัทลุง มาถึงยุคของเกจิอีกหลายๆองค์ที่ผ่านการประชาสัมพันธ์จากคัมภีร์นิวเขาบอกว่าดังทั้งหมด รวมถึง ในสายของวัดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นนะวัดจุกเชอหลวงพ่อช้างนะวัดจุฬามณีพระอาจารย์อิฐเราก็ได้มีโอกาสร่วมในการทำข่าวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนได้รับรู้นะรวมถึงในขณะนี้วัดประชาโคสิตารามหลวงพ่อเจี๊ยบขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆรวมถึงพระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรืออ่างทองก็ขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆเช่นกัน อันนี้ท่านเหมือนระฆังเสียงดีซึ่งขาดคนตีมานาน พอคัมภีร์นิวมาขยับเท่านั้นหลายคนได้รู้จัก เอาละเรามาไล่เลียงกันนะครับตอนนี้ผมบอกมีหลายคนบอกว่า น่าสนใจเพราะว่าเป็นพระที่เก่งด้านอักขระยันต์ ด้านคาถานะพระอาจารย์แจ้วัดน้อม พระอาจารย์แจ้ผมยังไม่รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวแต่เคยเจอกับท่านท่านยิ้มให้ผมแล้วท่านก็ทักทายนะมอบวัตถุมงคลให้ผมมาด้วยนะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมท่านดังใน TikTok ในขณะนี้แล้วก็มีชื่อเสียงในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา นะองค์นี้น่าจับตามองเฉกเช่นกัน นะถ้า Kampeenews ได้มีโอกาสขยับผมบอกว่าอาจจะจับ นะในความน่าสนใจได้อีกหนึ่งเกจิ แล้วมองไปที่พระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือ เป็นเกจิหนุ่มซึ่งชาวต่างประเทศ ชื่นชอบวัตถุมงคลของท่านมาก องค์นี้ก็น่าจับตามองเช่นกัน ว่าระยะยาวๆน่าสนใจ พูดถึงอาจารย์เจี๊ยบวัดประชาโคสิตารามอันนี้ครบเครื่อง เรื่องเทศ เรื่องเกี่ยวกับอักขระยันต์โดดเด่นสื่อติดวิญญาณ องค์นี้อยู่กับผี นะรู้ใจผีนะนี่หลวงนะหลวงพ่อเจี๊ยบ นะองค์นี้เราก็นำเสนอให้ท่านได้รู้จักกันแล้ว นั้นผมบอกว่าชี้เป้าจับตา5ลูก นะอาจารย์แจ้ พระอาจารย์อนุวัฒน์พระอาจารย์เจี๊ยบ พระอาจารย์อดิเรก ท่านรู้ไหมนะพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายสุพรรณ องค์นี้เนี่ย วัตถุมงคลราคาแพงมาก ในกลุ่มเล่นหากันคึกคัก แต่คนนอกนะนอกวงการไม่ค่อยรู้ แต่ผมคนวงการผมรู้ผมเอามาสื่อให้กับแฟนรายการผมได้รับรู้ด้วย เพราะแฟนรายการผมหลายคนยังเป็นวัยรุ่นหลายคนอายุยังไม่มากแต่ว่าได้มีโอกาสติดตามแล้วก็ไปนะหาผมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นพระกระแสแรง เราเล่นพระที่นะกลุ่มเขาต้องการกลุ่มเขาเล่นกันอย่างพระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายสุพรรณ กลุ่มเขาเล่นกันค่อนข้างแรงทีเดียวสำหรับพระของท่านเป็นพระหนุ่ม ซึ่งได้รับการยอมรับมากในขณะนี้ แล้วอีกรูปหนึ่ง องค์นี้นะชาวต่างประเทศเมียงเมียงมองมองอยู่ท่านยังไม่อยู่ในระดับที่เรียกว่าดังกระฉูดแต่ว่าคนวงในรู้กันดีว่าท่านเก่งพระอาจารย์วีรพลวัดตลิ่งชันสระบุรี นะองค์นี้หลายคนยอมรับว่าท่านเก่งเรื่องอักขระยันต์เก่งเรื่องคาถา อันนี้น่าจับตามองถ้ามีนะลูกศิษย์ลูกหาไปขออนุญาตจัดสร้างผมว่านะนี่น่าสนใจผมชี้เป้าไว้5องค์ นะในออนไลน์นะครับจับตากันดีๆนะฮะอันนี้ถือว่าเพชร นะถือว่าเพชรที่ นะรอเจรไน นะ5องค์นี้เพชรรอเจรไน แล้วก็เป็นพระที่อายุยังไม่มาก นะเจรไนได้สบายสบาย นะออนไลน์พร้อมเจรไน ออนไลน์พร้อมช่วยกัน นั้นเนี่ยผมบอกว่า ผมไม่ได้มีความสนิทชิดเชื้อทั้ง5รูปเป็นการพิเศษนะครับ แล้วผมไม่ได้มาเชียร์แบบออกหน้าออกตาบางรูปเนี่ยบอกตรงๆท่านก็ไม่รู้จักผมเท่าไหร่แต่ทำไมผมถึงมองตรงนี้ ที่ผมมองตรงนี้ผมชี้เป้าตรงนี้เพราะผมนะมีเซนส์ เพราะผมติดตามออนไลน์อยู่แล้วก็มีเซนส์ว่า5องค์นี้น่าจับตา เพราะว่าถ้าเราจับตาแล้วเราเล่นหาถูกช่องทางมันเป็นบวก นะแฟนรายการหลายๆคนเข้ามาแล้วก็ไปตามวัตถุมงคลมีบวกเรื่องอะไรผมจะไปแนะนำให้ท่านไปเหวนะไปตามนะพระกระแสที่นะเปิดจองออกมาแล้วหายต่อมเปิดจองออกมาแล้วหายต่อมเรื่องอะไร ผมจะชี้ทางให้กับแฟนรายการผมไปลงเหวอ่ะนะผมชี้ทางแฟนรายการผมให้ไปดูในสิ่งที่จะเป็นบวก นะตรงนั้นฮะนั้นผมมาชี้เป้าเพราะว่าผมไม่ได้มีได้มีเสียกับพระที่ผมพูดนะผมไม่ได้ไปนะไปสร้างพระ นะแล้วผมก็ไม่ได้ไป นะรู้จักเป็นการส่วนตัวกับท่านแต่ผมดูจากสถานการณ์ในฐานะเป็นสื่อมองแล้วว่าองค์นี้นะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมีโอกาสแล้วท่านก็มีความเก่งกาจจริงๆนะแม้แต่อายุยังน้อยผมบอกท่านลองไปดูกันเอาเองแล้วกันลอง search เข้าไปก่อนก็ได้ชื่อจะขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์แจ้วัดน้อม พระอาจารย์อนุวัฒน์วัดทางเรือ พระอาจารย์เจี๊ยบ วัดประชา พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายพระอาจารย์วีรพลวัดตลิ่งชัน ผมบอกว่า ตรงนี้เนี่ยผมศึกษามาแล้วผมดูมาแล้ว นะพระเกจิทุกรูปที่ผมเอ่ยมาเนี่ยนะครับท่านรู้ไหม อายุน้อยกว่าผมทุกรูปเลย อายุน้อยกว่าผมทุกรูปแต่ผมยอมรับท่าน นะยอมรับในความนะเป็นพระที่ ท่านมีการเรียนรู้ นะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องยันอักขระยัน นี่ผมถึงมาบอกเล่ากับท่าน5รูปจับตาไว้นะจับตาไว้นะครับนี่อันนี้ชี้เป้ากันไว้ก่อนนะท่านจะได้ไปได้ถูกทิศถูกทางนะครับ นะไปได้ถูกทิศถูกทาง นะครับนะนี่เพราะว่าออนไลน์เนี่ยนะครับ นะออนไลน์มีอะไรที่ให้น่าจับตา นะเพราะบางอย่างเราไปเราหลง นะไปแล้วหลงทิศ นะบางคนก็บอกว่าองค์นี้เก่งนะเก่งจริงครับแต่ออนไลน์ไม่มีกระแสเนี่ยผมบอกว่าไปยากนะ เกจิหลายองค์เนี่ยเก่งจริงครับนะเก่งจริงแต่ทางออนไลน์ไปไม่ได้กลุ่มไม่มี นะกลุ่มไม่แน่นนะครับเพจไม่มีนะการพูดถึงไม่มีอะไรไม่มีผมบอกว่าไอ้นี่ไปยาก แต่ผมดูแล้วห้ารูปนี้ไปได้ฮะเพราะว่ากลุ่มมี นะกลุ่มมีกระแสในกลุ่มมีนะครับคนศรัทธามีอะไรมีเวลาวัตถุมงคลออกมาเขาก็จะมีหมุนเวียนซื้อขายกันตรงนี้น่าสนใจนะอาจารย์แจ้ผมคนหนึ่งที่สักกับท่านเมตตามากนี่คุณสรันวิทย์ นะ ถามนะบอกว่าผมไม่ได้สนิทกับอาจารย์แจ้นะแล้วผมก็ไม่ได้นะไม่ได้อะไรนะพระอาจารย์แจ้ก็ไม่ได้บอกให้ผมมาเชียร์ท่านนะแต่ผมบอกนะที่ผมมาพูดเนี่ยนะถ้าจะให้ นะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะเล่นหาและสะสมวัตถุมงคล นะเพราะอาจารย์แจ้เนี่ยผมไปหลายงานเนี่ยนะ 2-3 งานผมเจอท่านแล้วนะ ท่านได้รับการนิมนต์ไปนั่งปกนะ อันนี้นี่น่าสนใจนั้นผมบอกว่าเกจิที่เอ่ยมา5รูปเป็นเกจินะรุ่นใหม่ ไฟแรงอะนะเกจิรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตาเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องดูกระแสออนไลน์เป็นหลักด้วยนะฮะ นะหลวงพ่อพัดดังทั่วประเทศเกจิเบอร์หนึ่งของไทยเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคุณธเนศ นะครับนะก็นะ ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ปฏิเสธหรอกนะครับนะยุคนี้ก็ยังเป็นยุคของหลวงพ่อพัดอยู่นะต้องยอมรับนะ ต้องยอมรับนะครับว่ายุคนี้เราก็ต้องยอมรับในหลวงพ่อพัดอยู่นะครับนะเพราะหลวงพ่อพัดเนี่ยมีการจัดสร้างวัตถุมงคลมากที่สุด มากที่สุดนะต้องยอมรับนะครับนะต้องยอมรับ นะตรงนั้นนะครับผมไปกราบอาจารย์แจ้มาแล้วครับท่านเมตตามากฮะคุณโอดีนะหลวงพ่อเหินเพชรบูรณ์นะครับนี่ฮะนะหลวงพ่อเหินเนี่ยผมไม่ได้พูด ภายในห้ารูปนี้นะครับทำไมผมไม่พูดถึงหลวงพ่อเหินใน5รูปนี้เพราะหลวงพ่อเหินเนี่ยไม่ต้องไปจับตาแล้วนะครับนะไม่ต้องไปจับตาเพราะหลวงพ่อเหินเนี่ยนะน่าจะไปแล้วนะครับตอนนี้ฮะกระแสไปแล้วนะครับนะกระแสนี่นะโดดออกมาแล้วแต่ที่ให้จับตา5รูปนี้ผมเชื่อว่า5รูปนี้น่าสนใจ นะน่าสนใจ